สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้อง ตอนนี้ 4 โมง 26 นาที บ้านยายรวยพี่น้อง เพิ่นก็ยังขายปลานิลคือเก่าอยู่ ขายปลานิล โดนๆ บ่าวหมีจั่งมีโอกาสได้แวะมา พอดีมาแต่ในเมืองพี่น้อง ไปซื้อของ ไปสั่งของออนไลน์ไว้แล้วเข้าไปเอาเนาะ มาพอยายรวยหั้นก็มาพอดี เอาต้นหมากมี่ต้นนี้เป็นหมากเสยเนี่ย มันบ่แม่นหมากหำมัน หาก็มาฮอดติยายรวย
พี่น้อง เฮาก็มาฮอด สิได้อีหยัง พริกถุงหนึ่ง <laughs> ข้าวเปล่าสองหมาก
ไปตั้งกว้างตั้งไกล ได้หมากพริก
บ่มีไผได้อีหยังดอก บ่ได้ซื้ออีหยัง บ่ได้ซื้ออีหยัง
ของขายถืก
คุณยายรวยน่ะไปเยี่ยมญาติพี่น้อง เยี่ยมน้าสาวเนาะ น้องของคุณยายหรือว่าน้องแม่บ่าวหมีแหละ ผ่าตัด
แล้วบ่เกิดมาบ่ได้เคยเห็นใหญ่ปานซ้ำโปมือนี่กี้ ซ้ำได้ครึ่ง
เขาเจ้าผ่าตัดแล้ว
ไอ้ครึ่งหนึ่งผู้ดีสิขานี่ คนละครึ่ง
นั่นแหละ ผ่าแล้วบ่
เขาใส่ยามึนซื่อ
ยังบ่ทันได้ผ่าบ่
ไปฮอดเขาผ่าแล้ว
ผ่าตัด
บ่เฮิงปานใดเขาเจ้าก็ออก
ผ่าตัดถุงบี ถุงน้ำดี
นิ่วถุงบี
เขาเรียกนิ่วบ่ เป็นนิ่วหรือว่าถุงบีใหญ่
นิ่ว นิ่ว นิ่ว
เป็นนิ่วถุงน้ำดีเนาะ
ซ้ำโปมือนี่ คือเมื่อกี้เห็นเหลือมาม่าแข็ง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  เขาใส่ยามึนเห็นเราบ่ได้ เราหัวเมื่อเอาออกมากะ
ใส่ยาซ่านั่น
เออ
บ่ใส่ยาสลบ บ่ได้ปาดใหญ่เนาะ
เอาปาดใหญ่คือ
ปาด เขาเจ้าเอามาให้เบิ่ง ซ้ำโปมือนี่ นิ่วพี่น้อง นิ่วถุงน้ำดี ก้อนโคโลซ้ำ
มันเขาก็
แต่มันบ่เป็นโรคร้ายแรงดอกพวกนี้ พวกเป็นนิ่ว เป็นไส้ติ่งจังซี่น่ะ ผ่าตัดแล้วก็คือหายเนาะ เอาออกแล้วก็แล้ว เบิดจักล้าน ยังจักมื้อเขาเจ้าสิได้กลับ
มื้อนี้วันหยัง เทิงขวบโพจังเดียว
เออ อาทิตย์หนึ่ง
เฮิงเนาะ อยู่เฮิงเนาะ
พากันไปเบิดหลายคน คุณยายก็มา บ่มีไผนอนติ
มา บ่มีไผอยู่ดอก
ไปเยี่ยมซื่อ บ่ได้ไปนอน
หลายคนอยู่ เขาก็เปลี่ยนกันอยู่ อยู่คนละทีละสามคน เขาใกล้แค่นี้ตลาดชิโน่เนาะ
ใกล้ๆ บ่ไกล
โรงหมอทหารชิโน่นี่ ดีเลย ยังบ่ได้ฮู้เบิดเท่าใด
ก็ยังบ่ทันได้อันนั้นดอก เพราะว่าค่าใช้จ่าย ค่ายานู่นนี่นั่น
คนดีได้หมอเขาเจ้าหมอทหาร
พี่น้องจ๋า ร้านส้มตำ
กายจะมัดไว้บ่
ปิดอย่างถาวร แต่ว่าปลานิลก็ยังขายปกติแม่นบ่
แม่น
ปลานิลน่ะยังขายปกติพี่น้อง แต่ว่าร้านตำนี่ก็คือ
แล้ว
จักจังใดดอก เพราะว่าตอนนี้ก็เตรียมสิคลอดลูกเนาะ เดือนหน้าแม่นบ่
แม่น
เดือน 12 นี่แหละ เดือนธันวา แต่เขาเจ้าหมอกำหนดให้
17 หา 29
ภายในวันที่ 17 ถึงวันที่ 29 เนาะ
บ่ฮอดดอก
ถ้าเขารู้สึกแปลกๆอยู่ จักมันเป็นอะไร
มันบ่เฮิงดอกเนาะ
บางทีก็ออกก่อนก็มี บางทีก็เลยกำหนดแล้วแต่เนาะ เขาเจ้าก็กะประมาณไว้ประมาณนั้น
อันนี้ก็ 8 เดือนปลายเลย
ยายรวยสิได้เลี้ยงหลานแล้วเนาะ
เดือนที่ 9 แล้วแม่หรือใด เดือนปลายก็
บ่ บางคนก็ยังท้อง 10 เดือนก็ยังมี ก็แล้วแต่ ก็เลยกำหนดไปแล้วแต่ แต่ว่าหมอเพิ่นก็กำหนดภายในเดือนธันวานี้เนาะ เดือนหน้า ก็เตรียมคลอด แต่ว่าเพิ่นก็สิคลอดแบบโบราณ สิคลอดเองแล้วสิอยู่ไฟกินน้ำร้อน คิดว่าเนาะ ถ้าเป็นไปได้ตามนั้น
แต่หมอยังสิเบิ่งอีกว่าสิคลอดธรรมชาติได้หรือ
บ่ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายหลายๆอย่าง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่สามารถคลอดเองได้ เขาเจ้าก็ผ่าออกคือเก่าเนาะ
ความหนักเกิน
แต่ว่าก็ดีเด้ คันแม่นว่า อันนี้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงอากาศหนาวอากาศเย็นเด้ บ่คือยามช่วงมีนาเมษาเนาะ ถ้ามาอยู่ไฟมันสิยากยามร้อน อากาศหนาวก็สิ ถ้าอยู่กำแบบโบราณก็สิกินน้ำร้อนพี่น้อง ต้มน้ำร้อน ค้างไฟ ผิงไฟ เนาะ อยู่ไฟแบบโบราณ
ลืมบอกให้แม่น้องเมย์เอาเครื่องออกปกผักกาด หม่องผักกาดบ่งบอกให้เมื่อกี้
ยายรวยน่ะมาแล้วก็แว่เฮือนเลย บ่ได้ออกฮอดนา
มื้อเช้าไป
เขาเจ้ามาส่งไว้
เดี๋ยวมันเหี่ยว
หังก็มาฮอดไปเยี่ยมญาติ
เราเว้าได้อยู่
โอ้ย บ่แม่นโรคอย่างอื่นเนาะ ผ่าตัดอันนี้เดียวก็หาย
หม่องโตนะอยู่นี่แหละอยู่กับ
มาเบิ่งอันผักสวนครัวพี่น้องจ๋า อยู่นายายรวยแล้วก็ปลูก อยู่บ้านแล้วก็ปลูกกินเอง อันนี้ผักสะไลหรือว่าผักไซนั่นเอง ใส่แกงก็ได้หรือกินสดๆก็ได้เนาะ ยอดมันแกงก็ได้พี่น้อง พวกแกงพวกอ่อม สิออกขมๆแหน่จักหน่อย ผู้ใดที่มักขม หรือว่าลูกมัน หมากพริก อันนี้ผักสวนครัวเพิ่น มะเขือ อันนี้เป็นที่เขาเจ้าพี่น้อง ที่อันคนในบ้านนี่ล่ะ เจ้าของเขาบ่อยู่ก็ยายรวยไปปลูกหยังใส่พุ้น ตอนนี้หญ้าเต็มแล้ว หมากหุ่งหมากอีหยัง ผักสวนครัว คะน้าบ่ยายรวยหรือว่ากะหล่ำเนี่ย
กะหล่ำ
กะหล่ำบ่
ก็บ่งไว้นะ มันหาที่โพดจัง
อันนี้เบี้ยหมากพริกเนาะ พริกแดงบ่
พริกอันนี้นะ พริกขาวนี่นะ
เบิ่งแน่ผักหอมเพิ่นนี่พี่น้อง
แต่ปลูกแล้วก็บ่มีไปกินเนาะ
เออ แต่ปลูกแล้วก็บ่ค่อยได้กินดอก บ่ค่อยได้เฮ็ดกินซ้ำ
ปลูกในเฮือนบ่ได้เป็นหัว มันเป็นแต่ใน
อันนี้สิเป็น
เนาะ
หอมแดงหรือว่าต้นหอมเพิ่นน่ะ ผักชี เพิ่นเฮ็ดฮางปลูกแบบนี้เนาะ เอาดินบล็อกก่อหลังบ้าน ปลูกกินเอง ผักอีตู่ก็ปลูกด้านนอก ตะไคร้ สวนเขาแต่เราปลูก อันนี้จะเป็นเบี้ยหมากเล่นหรือเบี้ยมะเขือเทศนั่นเอง สะระแหน่ก็ปลูกเนาะ
ดอกมื้อเช้ามันบักหลายๆ เอาปลาในห้องน้ำ มีเพียงให้ มีเพียง
ปลูกใส่ปุ๋ยคอก
อันนี้จงว่างไว้ปลูกไหม
อันนี้กะหล่ำยังซะนี่
อันเดียวกันแล้วกะหล่ำ
กะหล่ำดอกนะ กะหล่ำดอกหรือกะหล่ำหัว
กะหล่ำหัว
กะหล่ำหัวบ่ มาปลูกให้สิเป็นหัว
บ่เป็นดอก มันห่ม เนาะ
มันต้องไปปลูกนั่น
มันห่ม
เฮ็ดหลุมปลูก มันมักแสงแดดแน่
มันมักแสงแดด มันห่มตลอดเด้
ผักกาด ผักบุ้ง ปลูกกินเองท่านผู้ชม หุ่น เบี้ยมะเขือเทศ ตะไคร้
ถ้าปลูกไม่ได้ มันเป็นหัวที่ปลูกนี่มันห่ม
ก็ต้องเฮ็ดหลุมปลูก กะหล่ำปี มันบ่แม่นกะหล่ำดอก
ผักอันนี้ไม่ค่อยกินเลย
หมากหุ่งดกดก เพราะว่าแห้งตายแล้ว เออ 2 ปี 3 ปี
แต่ก็มีน้ำหดอยู่ หดคู่มื้อมันหักตายเลย
อันนี้ผักแพวหรือว่าผักไผ่เนาะ งามเสย ปลูกใส่กระถางแฮงงาม
เฮาก็ปลูกได้ดีนะ
มันงาม
จะได้ผัก
อยู่หน้าบ้านก็มีแต่ผักพี่น้อง อันนี้สิเป็นผักคาวทองเนาะ กินกับลาบ อันนั้นก็สิเป็นสะระแหน่ มีอยู่เบิดซุหม่องผัก กับผักชีใบเลื่อย สะระแหน่กะปลูก ส่วนปลานิลเพิ่นก็ยังขายปกติพี่น้อง ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ขายดิบขายดี เอามาลงมื้อเดียวเบิด เพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวจ้างคนงานจั่งซี้ ก็มาซื้อปลาเนาะ ปลาก็ยังมีอยู่ กิโลละ 110 บาท ปลานิล ตัวละครึ่งโล ตัวละโล โลกว่า
เงียบช่วงนี้นะ เขาเกี่ยวข้าวแล้วเลย
เนาะ ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ขายดิบขายดี เอามาลงทุกวัน แต่ช่วงนี้ก็เรื่อยๆ แต่ว่าเอาลงหลายบ่ได้เนาะ ออกซิเจนบ่เพียงพอ บ่อมันน้อย เอาลงเทื่อจักโลนี่
เทื่อละ 20 โล
เอาลงเทื่อละ 20 โล
ช่วงเกี่ยวข้าวนะ 30 โล
ปลานิล
40
แล้วแต่บางช่วง ถ้าช่วงขายดีก็ลงเทื่อละ 30 40 โลเนาะ ขายปกติ ผู้ใดอยากซื้อก็ติดต่อได้ มีเบอร์อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ มีการมีงานเขาเจ้าก็มาสั่งอยู่ เทื่อละ 20 30 โล
10 โลขึ้นไปนะส่ง ไปบ้านนี้
เนาะ ไปส่งถึงที่ แต่ว่าไผอยากได้ 50 โลหรือว่า 100 หนึ่งต้องสั่งล่วงหน้า เพราะว่าบ่ได้สั่งมาหลายเนาะ ป๊าด เป็ดไข่อัน พี่น้องจำได้บ่ เป็ดบุญรอด เป็ดที่อันซื้อไข่ลูกมาหนึ่งแล้วมันออกลูกช่วงอากาศร้อนๆน่ะ เห็นบ่ แตกสวดๆอยู่ แต่ว่ามันยังไข่อยู่บ่ บ้านยายรวยก็บ่ค่อยได้เข้ามาดอกพี่น้องเนาะ ลม ลม มื้อนี้ลม อากาศเย็น กกหมากหมอกหมากม่วง คุณยายได้ปลูกไว้ รอบๆบ้าน ต้นกล้วยต้นอ้อย ป๊าด พี่น้อง หมากยมดกโพดโพ แต่ว่าหมากยมต้นนี้เป็นหมากยมหวาน มันสุกแล้วสิหวานเด้ เนี่ย ส่วนใหญ่หากินยากหมากยมหวาน เวลาสุกหวานหวาน ดกกลนโพนอยู่ คุณยายปลูกไว้ เบิ่งนะ สะระแหน่ ปลูกอยู่ไสก็เป็น ผักสวนครัว มีอยู่ซุหม่อง ข่าก็หลายหลาย มีอยู่ทุกที่ ยายลาวปลูกไว้ อยู่นาก็เต็มอยู่ทุกสวน บ่เคยได้ขายดอก หัดปลูกเนาะ อันนี้ก็มีแต่ป่าข่า มะพร้าวก็คุณยายปลูกเนี่ย มีแต่กอข่า ผุ่นเป็ด แต่ว่าหน่อไม้ก็มีเด้อพี่น้อง เนี่ย กอหน่อไม้มันซุ่มมันก็ออกอยู่ ยายรวยเก็บแกงประจำเนาะ ส่วนใหญ่มันก็แตกแหนง แต่ว่าหน่อบ่ค่อยออกยามนี้ เผือก อันนี้หน่อไม้กิมซุง เพิ่นทั้งก็เอามาปลูก นี่ ดอกแค กล้วย อันนี้สิเป็นครัวหลังบ้านเพิ่น แต่ส่วนใหญ่กะสิเฮ็ดกินแต่ยามมื้อแลง บางเทื่อกะออกนา กะพากันกินข้าวอยู่นาพุ้นล่ะเนาะ ยายรวยสิได้หลานแล้ว เดือนหน้าพี่น้อง เพิ่นก็สิได้อุ้มหลานก็สิยากอีก บ่มีเวลาออกไฮ่ออกนาอีก ก็สิบ่ค่อยได้ขายหยังแล้ว ยาก อะ ลูกมันเหลือตัวเดียวเนี่ย
เขาเอาเมือไปแล้ว
ลูกบักกาแฟบ่นี่นะ
เออ มันคือพ่อมันบ่ได้กินข้าว มันกินนม มันกินน้อยๆ
หอนคือพ่อเลย
ลูกบักกาแฟ
หอน น่ะ นมแม่มันห่าว มันยังบ่กินนี่นะ กินก็กินนมน้อยๆ
มันได้จักโต ห้าโต
หกโต
หกโตเข้าไปเบิดแล้ว
มีตัวเดียวนี่หยอดนะ
เอาให้เขาไปเบิดแล้วพี่น้อง ให้เขาไปเลี้ยง ยังเหลือตัวเดียวของไผเนี่ย
สร้างเลย
เพิ่นให้สร้างเสี่ยวคืน หมาเพิ่นมันเฒ่าแล้ว ลูกกาแฟ
ก็ได้หอนคือพ่อนะ
หอน หอน หอนหาหมู่ หมู่ไปนี้บ่ละหอน ไอ้นมมันห้าม จะทำให้กินนมมันก็บ่กิน
ลูกอีหอมพี่น้อง มันอ้วนอยู่ มันตัวเดียว มันกินอิ่ม นั่นแหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิออกนาแล้วพี่น้อง ไปหาปลูกผักบุ้งเนาะ มาแต่ในเมืองซื้อของ ก็เลยมาแวะร้านสาวแสงมาสั่งเค้ก เดี๋ยวสิออกนาแล้วท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
บ้านยายรวย แต่ว่าตรงนี้กับเมื่อก่อนก็รกร้างเด้ บ่มีรีโนเวทใหม่ เบิดไปแสนกว่าเนี่ย ทำกำแพงใหม่หน้าบ้าน ทำเป็นสไตล์ร้านขายของ